ก็เดี๋ยวเรามีอัปเดตเรื่องราวต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบว่ามาพูดถึงแบบแนวทางการลงการเล่นคู่มือแบบ
โอ้เยอะแยะเยอะแยะมาก ครับผม
tips and trick เล็กๆน้อยๆเนาะว่าจะมีอะไรบ้างอะ ตัว Real Yulgang Classic ของเราเนี่ยเป็นการ
เรียวยกกังคลาสสิก
version up มาจาก
มีอะไรใหม่บ้าง
เป็น version up awakening เป็นการตื่นรู้ตื่นทำเนาะ
ครับผม <laughs> ตื่นรู้เลย
นะคะ เรามีการอัปเดตการแสดงผลของตัวเกมเป็น 60 fps เนาะลูกเอกเนาะ
ครับผม ก็เล่นแบบลื่นๆลื่นๆเลยนะครับลื่นๆเลย
ลื่นๆเนาะแล้วก็ มีแบบ การ แบบปรับปรุงฟีเจอร์ต่างๆเพิ่มเข้ามามากมายเนาะ
ครับผม อย่างตอนนี้ก็คือที่เห็นอยู่ก็คือตัวละคร ฮันกวางกับฮารินนะครับก็คือเวอร์ชันเนี้ยสร้างได้เลย
สามารถ สร้างใช่
นะครับสร้างได้เลย
ไม่ต้องแบบรอผ่าน quest อะไรสามารถสร้างและเล่นน้องฮารินกับฮันกวางได้เลยนะคะสม
ใช่ แล้วก็สองอาชีพนี้เขาว่าเขาเรียกว่า stat เนี่ยจะดีกว่าอาชีพอื่นๆอีกประมาณ 30%
30% นะคะใช่นะคะ
นะครับ
แกสร้างตัวเปิบแกได้น้องชูดลูกเจี๊ยบนะ
อ่ะชูลูกเจี๊ยบตอนแรกคือ
ได้ยาในจดหมายเนาะ
อันนี้ได้ทุกคน
สร้าง ใช่สร้างตัวปุ๊บจะได้ลูกจงลูกเจี๊ยบสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงใดๆนะลูกแล้วก็
ครับผม อ่า ครับผม ก็จะมีน้องกวินเนาะแล้วก็มีสัตว์ขี่ที่เป็นหมาป่า
ใช่นะคะก็ได้ของรางวัลกันไปแล้วก็
อ่า ครับ
มีกล่องสุ่มชุดนะคะ10 กล่องให้ด้วยสำหรับรางวัล
ครับผม อีก 10กล่องด้วย
Pre-Register นะที่ทุกคนทำภารกิจร่วมกันมาก็อย่าลืมไปจุ่มกันนะลูกนะ
ครับผม
เราเนี่ยจะเป็น quest เนาะเป็นเกม quest ที่แบบต้องมาทำภารกิจรายวันนี่นี่นี่
คือเกมไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยากก็แค่ใช้เวลาประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมง
เกมไม่ยากนะ ครับ
แล้วก็แอบไปบอทได้นะไปบอทต่อได้
ก็ <laughs> ก็คือแนะนำให้ทำภารกิจต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่นะคะก็
อ่า
quest รายวันต่างๆไม่ว่าจะเป็น dungeon ชุมนุม dungeon ปาร์ตี้
อือฮึ
dungeon ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทำ
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้
quest กันนะคะเนี่ย
นี่เข้าที่ dungeon ทั่วไปนะครับแล้วก็มาเลือกได้เลย
ใช่นะคะ dungeon ต่างๆเนาะอ่ะ
นะครับ
ก็ที่สำคัญเนี่ยที่บอกโอ๊ยทำไมอัพวิชาไม่ได้บางคนลืมเปลี่ยนคลาส
อ่าเดี๋ยวผมเปิดดูให้
ก็ ต้องไปลงพันชงพันชั้นนะลูกไปลงพันชั้นแล้วมันจะ
ครับ
drop หินอัปเกรดตัวละครนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่ชั้นเท่าไหร่แต่ว่าเราก็สามารถบอทไปเรื่อยๆเพื่อให้มันตีไปเรื่อยๆได้นะคะสำหรับถ้าเราไม่มีอะไรทำแล้วใน1วันเราก็ไปบอทที่ใต้ดินพันชั้นเพื่อให้ตัวละครเนี่ยมันตีไปเรื่อยๆใน
ครับผม
dungeon นะคะก็ แล้ว skill ก็จะปลดล็อกให้อัพได้นะลูกนะ
นะครับวิธีการดูง่ายๆนะครับ คุณเข้าที่หัวข้อตัววิชาก็ได้นะครับตอนนี้อันนี้ของผมยังไม่เปิดเขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับว่าตัววิชานี้คุณสามารถเรียนได้ต้องผ่านเงื่อนไขอะไรบ้าง หลักๆก็จะมีเรื่องเลเวลนะครับ แล้วก็เรื่องการอัปเกรดตัวละครนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็วิธีการอัปเกรดตัวละครเนี่ยคุณเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ หน้าข้อมูลนะครับแล้วกดตัวอัปเกรดได้เลย
อ่า ค่ะ
นะเขาจะบอกว่าวัตถุดิบในการอัปเกรดใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็
มันก็จะ drop ที่ใต้ดินนั่นแหละ
ใช่ แล้วก็อยู่ที่เขาเรียกว่าดันพันชั้นนะครับ
นะคะ
แล้วคุณไล่ดูได้เลยว่าของรางวัลที่จะใช้เนี่ยอยู่ดันชั้นไหน
ค่ะ
คุณก็พยายามผ่านชั้นนั้นให้ได้
ดันไปเรื่อยๆถ้ายังไม่พอเราทำอะไรคะเราไปเติมเพิ่ม
ใช่แล้ว
<laughs> เรายังตีแรงไม่พอเราก็ไปเติมเพิ่มนะ
<laughs> ใช่แล้วก็อัปเกรดนะครับ พวกชุดอาวุธตีบวกอะไรกันให้ค่า
ใช่
CP ค่าพลังของเราสูงขึ้นนะครับ มันก็จะผ่านได้ง่ายขึ้น
ใช่นะคะ
เดี๋ยวไปดูวิธีการเติมโค้ดกันนะครับ
อ่ะ
คุณมาที่ เริ่มจากขีด2 ขีดก่อน
น้องน้องฟันเฟือง
แล้วก็มาที่ตั้งค่าครับผม
ใช่
แล้วที่ข้อมูล
มีคนถามเอ้ยแม่เติมโค้ดยังไงนี่เติมโค้ดอย่างงี้
นะ แล้วก็กรอกที่คูปองตรงนี้นะครับผม
เออ อ๋ออย่าลืมไปกดนะลูกนะในตรงอันเนี้ย
นี่กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
จุ่มฟงจุ่มฟรีนะก็อย่าลืมไปจุ่ม
ก็คือมันจะมีกล่องเขาเรียกว่ากล่องอัญเชิญ 1 วันเนาะ24 ชั่วโมง มันจะดีเลย24 ชั่วโมงหลังจากเรากดแล้วฟรีนะครับนี่ แล้วก็อันนี้เป็นรายวันนะครับ
ใช่
5 ครั้งต่อวันเนาะเดี๋ยวลองสุ่มดู เผื่อ
เกลือเหมือนเดิม
แล้วเติม
ลุงเอกมาโชว์เกลือเหรอ
<laughs> ครับ
เป็นยังไง
อ๋อเป็นไง
นี่ค่ะ